ชอบเอา
นี่ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ มาส่งมอบเป็นโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ ตัวใหญ่ที่สุดครับตัวนี้ขนาด 2472 นะครับ 72 ใบปั่น2เมตร40นะครับ Super Fast ของค่ายฟาร์มเทคเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาลงแบบสวยๆนะครับ แบบรถสไลด์เอาลงนะครับ ก็
ชายฉกรรจ์
สไลด์ลงเลยนะครับ
ที่ฟ้าลงทัณฑ์ให้รักเธอ
แล้วก็เอารถมาใส่นะครับ
บอกตามตรงผมมั่นใจว่าผมเท่และเจ๋งกว่าใครแต่แล้วแต่เธอ จากว่าเธอไม่ชอบให้ทำแทบตายมันก็คงไม่ใช่โลกมีคนมากมายสเปคของคุณต้องการอะไร
ข้อหนึ่งก็คงเป็นเรื่องหน้าตาแต่หน้าตาดีชอบมีปัญหาแค่พอ
นะครับ
ไปวัดไปวา
มา
อารมณ์ดีและมีเวลาข้อสี่คุณไม่ต้องรวยล้นฟ้าเพราะคน
ตัวที่สองนะครับแถวนี้มีแต่รถใหญ่ครับ วันนี้กับเจ้า 108 แรงนะครับมีแต่ไร่อ้อยนะครับ
มีปัญญาจะรักฉันคนเดียวคือข้อห้าขอข้อเดียวทำได้มา
อำเภอวังสะพุงครับติดต่อกับเขตอำเภอหนองหิน มีแต่ไฮอ้อยครับพี่น้อง เอามาปั่นสบายๆครับ
ชอบ แล้วมา
สำหรับตัวนี้
คอยห่วงใยเธอชอบมาดูแล
เป็น 2เมตร 40 นะครับ
ฉันเองก็นานว่า
72 ใบปั่น
ไม่ยากไม่ง่ายสบายสบายถ้าใช่ก็เพราะว่าชอบ
นะครับ สวยๆเลยครับฟาร์มเทคสินค้าคุณภาพ
ไม่ชอบให้ตายก็คงไม่ใช่
ตอนนี้กำลังจะ
โลกนี้คนมากมายคุณต่างจาก
ประกอบใส่รถให้ลูกค้าครับ นี่ก็ประกอบเข้ากับตัวรถเรียบร้อยนะครับ
และผมชายฉกรรจ์
สำหรับ FTR
ฟ้า ให้รักเธอ
2472 นะครับ XT
ตามตรง
Super Fast นะครับ
ใจ
นิ่มๆเลยฮะ
แล้วเธอ
ใบหนา 7 มิลครับ ตีล่องอ้อย ตีเลนดินแข็งสบายๆครับ ตีตออ้อยสบายๆครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แข็งแกร่งทรวดทรงไม่เหมือนใครครับ
ข้อหนึ่ง ก็คงเป็นเรื่องหน้าตาแต่หน้าตาดีชอบมีปัญหาแค่พอ
ข้าง นอกติดแผ่นสะท้อนแสงให้ด้วยนะครับขับตอนกลางคืน นะครับหากมีปัญหานะครับ
ไปวัดไปวา
ติดต่อช่างเทคนิคฝ่ายอะไหล่ได้เลยนะครับ
อารมณ์ดีและมีเวลาข้อสี่
ตรงนี้นะครับ
คุณไม่ต้องรวยล้นฟ้าเพราะคน
ใครสนใจนะครับสำหรับรุ่นนี้ขายดีมากๆนะครับ
มีปัญญาจะรักฉันคนเดียวคือข้อห้าขอข้อเดียวทำได้ไหม
สำหรับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ FTR 2272 XT นะครับ ราคาอยู่ที่
ชอบ แล้วมา
86,000 บาทนะครับ 86,000 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ
ชอบมาดูแล ฉัน
สนใจโทรติดต่อสอบถามนะครับ 0918611191 นะครับขอบคุณครับ
ไม่ยากไม่ง่ายสบายสบายถ้าใช่ก็เพราะว่าชอบถ้าไม่ชอบให้ตายก็คงไม่ใช่โลกนี้คนมากมายคุณต่างจากพวกเขาอย่างไร
และผมแค่ชายฉกรรจ์ที่ฟ้าลงทัณฑ์ให้รักเธอ บอกตามตรงผมมั่นใจว่าผมเท่และเจ๋งกว่าใครแต่แล้วแต่เธอ จากว่าเธอไม่ชอบ